สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอน สบายดียามแลงพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
50 แต่ปีแล้วนี่ค่ะ
นี่แหละ
100,000 มองอย่างไร 100,000 ก็เอา
ปล่อยอะไรที่มัน40ไปแล้ว
ตอนนี้4 โมงยังพี่น้องเอ้ย4 โมงยัง 10 นาที หากก็พากันมาแต่เซโนพี่น้องเอ้ยหากก็มาแต่เหนือมาแต่เวียก
ว่าที่บ่ซื้อนะเดี๋ยวนี้นะซื้อไปยังว่ากระตาเต็มเฮือนอยู่ว่ะ
มาลงพุงพั่ว ซื้อกระสอบมาไว้ใช้เขาพี่น้องเอ้ย อันนี้เท่าไรแสนเท่าไร160,000 160,000 กระสอบดำเนี่ยนะมัดหนึ่ง มีอยู่100 หน่วย ฮะ
ปลานี่ปลาลูก
นี่แล้วร้อยขนมแบบนี้แล้ว เขาได้เก็บกินนะ หามันก้อนน้อย อันนี้มันก้อนใหญ่อันนี้
เอาจานมาใส่ที่
เออบ่แม่นเนาะบ่แม่นบ่แม่นแบบนี้
ก้อน 5,000
ก้อน 5,000 พี่เทนสวัสดีครับ เจ้า
ลุงหุ่นดี
ให้เอื้อยเถิดลูก แกปั้นเอื้อยไปไหน
ให้น้องแน่ น้องเรากินเป็นอยู่บ่
มาที่ของเพิ่นน่ะบ่อยากแบ่งมาที่นมเอื้อยโลด
นัว
นัว
ถือมันกินเลย
โอ้กันเฮาอีก
ใส่ร้อยเอาตัวใดเอาทำไมแล้วก็ให้
ลงมาจะได้ล่ามปวดมันกำลังรับ
ก็เอาไปกิน
เมื่อบ่เมื่อน้ำพอบ่มันเนี่ย มานอนน้ำแม่เนี่ยมาแรงเนี่ย
เอาไอ้เทน
แม่ แม่น้ำ แม่น้ำสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะเอาแม่เอานมนะ
ร้อยสิกินเบิดบ่
ปันให้เอ้ยน้ำแน่ลูก
เดี๋ยวก็เปิดห้านใหม่เนาะไปตลาด
กินแล้ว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  ป้าแม่น้องเทนสิเปิดห้านแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็เอาน้ำแม่น้องมิ้น
สบายดีพี่น้อง
ได้คิดได้ยังนั่งตากแดดหนาวซะบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โห
ไปออกสิไปออกพรรษาดอกแบบว่าแม่
คืนนี้นะ ไม่ได้ ไม่ได้มื้อแลง
มาแล้ว
อ้าว
ไปหัววงบ้างใหญ่หนึ่ง
เขาเจ้าบ่ได้เปิด
เปิดเพลงถึมถึม
คนบ่มี
คนมีประมาณสามโต๊ะ
อ้าว
ไปจะมากอดเอิกเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ผิดมื้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องเทน
ผิดมื้อ
อยู่ไสอยู่วัดใหญ่นี่
อยู่โนนผาย
โอ้โดยโดยโดย
คนก็มาแรงคนใดเนาะ
แม่นมื้อแลงแล้วเป็นมื้อ
ออกพรรษาเด้
โดย
มื้อกันลอยเรือไฟเขาเจ้า
โดย
ทำคุณสิลาย แม่วันนี้ผมไปเที่ยวสวรรค์มื้อมื้อ
โอ้ยบ่ได้ไปใช่ดอก
เขาสิไปได้ก็จะนั่งสองแถวขึ้น
มื้อนี่ได้อ้าว
ขึ้นแต่เกี่ยวเขา
คือตะเกียวข้าวพู้โอ้ยมันสิทันอิหยังอยู่บ่
4-5 โมงเอาก็คือไปนอนเลย
เออ
เขาสิไปซะเสาห้องแฮมนอน
ป๊าดเท่าพี่น้องเอ้ยไปไตฮะสะเอื้อยนี่บ่ลอย อีลอยได้ผู้ชายแล้วว่าจะไปเช่าห้องนะ ป้าดพี่น้องเอ้ยอีร้อยจะไปเปิด
เปิดห้อง
ห้องบ่ได้นะ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาร้านสาวข่อยนี่ พัฒนาขนาด
ป้าแม่ซ้อนคือไปเปิดห้อง
แพ็คเท่าไรปลานมเนี่ยนะ40
สี่แพ็คสี่แพ็คครึ่งนะ180 บาท
สี่แพ็คครึ่ง
ลังหนึ่งมันมีอยู่เก้าแพ็คเด้
อืม
960
ฮะ
สี่ลูกสาวกินเลย
เท่าไรก็แพ็คลังหนึ่งนะ900ผม
360
ลังหนึ่ง 360
เดือนหนึ่งก็ประมาณลังต่อเดือนต่อลังซะ
เดี๋ยวสิขอเงินเราเองและซื้อให้เรากิน
ไอ้บอล
มันดูดซองเถื่อ
แก้วกินข้าวยังคือมีแต่แก้ว
หนูน้อยสิกินบ่ลูกพอสิซื้อเป็นลังมาให้
กินเดือน
โดย
เบิร์ดมื้อละสองกล่อง
โอ้บ่บ่บ่มือละกล้องเท่านั้นแล้วสิไปกินหยังหลายแท้บ่บ่บ่
เช้าเที่ยงลูกเช้าเที่ยง
กินมือละกล้องก็พอลูกเอ้ย
ขาว
มึงแน่เทนนะมึงโน่นะมึงแน่เทนนะซ้ำหมูเลย
อยู่ไว้เขาอยู่ใส่นี้
ใช่เดี๋ยวใช่เอ้ยเลี้ยวเบิ่งน้ำข่อยเลี้ยวเบิ่งข่อยอีพอชิ้นไปใช้มันนี่นะอีพอชิ้นไปใช้
ลูกได้ก็ไปเลย
ป้าลูกได้แล้วไปแล้ว
ข้าวนะคือกระโดดนะ
เขาเย็นบ่
ลุงเทนก็ไปบ่ละสาวป้าสองเคยไปมัดเขาซอยเบาดาวบ้านหน้าพี่น้องเอ้ยโอ้คันบ่คำสิแว่สิเพิ่นอยู่อันนี้โอ้คำโพด
แม่
บ่ได้แว่ดอกย่าก็ว่าไม้ไว้เด้อซะสิไปเบิ่งลำเรื่องมื้อแลง
มันคือบ่แม่นบ่
หึ
มันคือ
อืม
เอราวัณบ่
จักป้าฮักบ่เนาะ
มันลงคงทองคือว่าบ้านคือ
เออเดียวกันแล้วภาพมันขึ้นมาหน่อยนึงฮะจ๊ะโอ้ยอยากกินน้ำพอปะจัก
น้ำลายกลืน
โอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ้างลูกข่อยนะ
แทนนะ
ไว้ไปไว้เอ้าขอถุงน้ำมือน้ำนะใช่ไหมเร็วๆจับเอาใช่ใช่เอาไว้กินเจ้าแล้วใส่กระตารถไว้ออกแหกโอ้ยใส่กระบะลูกข่อยอยากกินน้ำ
ไปกินน้ำมันกลืน ไหนจะกินหรอ
นายยังกินเนาะ
หลายัง
อดเอา
แก้วเดียวเดียวนี่
นายยังกิน
เขียวพุ่นนะได้แนวป้าไม่เขียวใหญ่
นายยังกินนะ
ขาว
แม่มันนี่หิวข้าวกินข้าวกับอะไรเนี่ย
ไข่ต้นเฮ้ยเก้าฟองนะ
เออยังใส่ไข่มาร้อยไข่จ้าเมื่อนะลูก
ได้อะไรกิน
ถ้าเบิ่งแล้วมีแต่คนในทีมได้
แม่ยังเนี่ยนะ
รัฐบาลบ่ได้ลงให้เนาะ
ถ้าสิ
ต้มไก่
ในทีม
ว่า
แกงไก่
มีแต่หน้าในทีมบ่เบิ่งในทีม
แจวเพชร
บ่อีเอ้ยโอ้ยค่ะไข่
ยังไง
อีโน่
แกงปลา
ของสี่แล้วไปแกงต่อ กินบ่เลย
แนะนำให้ป้า
ตั้งน้ำในประเทศไหมลูกตั้งน้ำ
ใส่กาแฟนี่
ใส่ให้ป้านะ ใส่น้ำเย็นนะบ่ ชวนไปแต่บ่ายพุ่นละบ่าวนะ
นะเอาไปนั่นนี่วะ
ไปวัง3 โมงอยู่นะ
3 โมง
มา
สงสารร้านแต่ร้านมาซอย
โดย
จะไปดึงคืนจากมือหนึ่ง
จะสิเป็นตากล้องให้บ่
เรียนมาเสียง
ไอ้เทศนะเชื่อลงเลยลูก
เสียงลงน้ำ กินข้าวก่อนฮะจะเล่นกินข้าวจะก่อนยังเล่น เออเอาไว้ก่อนลูก ไว้ก่อนครับนั่นแหละคนเก่งน้องน้ำกินข้าวลูกเอ้ย น้องน้ำจ๋า กินข้าวกับ
เทศกินกาแฟ
ไอ้บังออนเด้อ หัว
ไอ้ยื้อเขาบางคน บอกว่ามือเลย
เออ
เขามาแต่
บอกออนขี้หมา
เออ
รวม
อะร้องเพลงบ่
มาแต่รวม
เฮ้ยหัว หัว
บ่ได้ออกเดินหยามันก็เออก็พอบ่
เออดีใจ
ดีใจเหยียบหยา
โอ
บ่ผู้เฒ่าแขวเห้ลี่ยมเดียว โอ้ยสิค้านสิค้านกับแม่นไข่
อืม
แขวสิออกกับแม่นไข่
อืม
สวดไพ่ปั่นเขา
โอ้รถปั่นเขา สายจวดด้วยฮะ
เตรียมโตนะเฮ้ยแม่บางอ้อนกับมาตำบังหุ่งปิ้งไก่ผู้ใหญ่เรียกไก่ลายเนี่ย
รถสีเขียว
เตรียมเริ่มแม่มังออน
แล้วก็เปิดห่าง
โอ้ยไก่กันยังซ้ำกับปั้นนะ
ก็เรียกลายๆแน่
เอาได้เลย
โอ้ยหันกันยังบ่มีข้าวสิเกลือแล้วป่ะเอ้ย
เมื่อเฮ้ยก็เอาขยันเมื่อไหร่เฮ้ยเอาบ่
พอดา
แล้วเขาแล้วขยันมา
กินบ่ได้ไปหากินทางใดไก่นะ
นี่เอาไปจกเอา
กินแต่ในเฮือน
อยู่ในใช้เขาเย็น
แท้ติ๊บๆนะมาโลสิจกให้นี่
ถ้าแต่ให้ผู้เจ้าเกลือได้อันไก่นะโอ้ย
บริเขานะ มื้อหนึ่งซองติ๊บกับบ่เบิดเขาคนหลายสิได้
เออบ่พากันกินข้าวบ่เดี๋ยวนะ
แล้วก็กินอย่างนั้นมันจะขนมนมเนยเนาะ
มันมา
ขนมนมเนยมะกล้วยมะเกี้ยอะไรบางเนี่ยเป็นหวีน้อยๆเอามะกล้วยสุกเขียวมากินเลยลูก
เรียกมาน่ะสามเฮือน
เด็กเขาเห็นเลยตรงอย่าง
มะกล้วยสุกเขียวมาให้พ่อนั่นลูก โดย
อยู่ทางน้ำไอมันน่ะ
มันคือข้าวต้มมันคือข้าวต้มนะ
ข้าวซื้อข้าวอุ่นกูอุ่นข้าวเย็นหลายเทื่อ
ออกมาเบิดทุกทิศนะสิเขานะคนมาโลดเขาเย็นนะ
เขาเย็นเนี่ยเขาเก่า
หมายว่ามันงานเฮ้ยมันสิลงไปโตนนะ
เอาบอกกันได้จะเป็นยังไง
นี่ในโต๊ะเห็นอยู่
โอ้ แบะแบะแบะ
ที่เขาน้อยก็เอามาที่เขามาที่เช้า
อะแบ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 ะ
แวะซื้อมากินเลยเด้อนมนะลูก
อีก30 ทิศนะ
อะแบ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 ะ
เจ้าอยากขาวสมองใหญ่
ฮะกินข้าวบ่ นมอันนี้นะ
ให้แม่จะซื้อโลด
นี่แหละไม่ร้อย
สมองดี
นมโอเมก้าอันนี้แล้วนี่
มาเอา
บ่ได้ซื้อเป็นล้านกันนี่ยันเมื่อก่อนบ่มี
ฮะ
นี่เลยเหนียวนี่
สิกิน
จะบอกโอ้ยร้านนี้
อืม
สิบ่มีพอกินยังไงซื้อรถลังนึงก็ได้
โอ้ย อันนี้ก็เส้นกันออกเลย
ไม่ใช่หรอก
กินข้าวได้อลุง
เป็นดีเยอะ
เส้นเขาดอกอันนี้
อาบน้ำบ่
บ่เลียเบิ่ง บ่ว่าเบิ่งคือพอสิ้นน่ะบ่แม่นพอสิ้น
ก็ได้
จ๊ะเอ๋ ไม่คืออุ้มข่อยว่าสิว่าแล้ว
เรื่อยคากระตาก็ได้ขาวเอง
คือบ่อุ้มข่อยนะ
เรียนสูง
อืม ก็อุ้มไปนะ
บ่ ไปบ่เขาซ้ายมาแทนบ่กระสอบหนึ่งเอาเมื่อไหร่
ยัก
หน่อยขาบดกินเลยนะ
โอ้ยแล้วแต่แล้วบ่เห็นหน้าคือกันเนาะ
ให้กับวันเกี่ยว
หน้าวันเกี่ยววะ สบายดีเด้อพี่น้อง
สีทับ
เอาเขาอันต้องก็มาเขาเปลือมืออื่นมัน
เด้อพี่น้อง
โตก็มารับจ้างที่มืออื่นเฮ้ยสองคนก็ 400
ไปทิบข่าวจะได้ครับ มา ทิบข่าวจะได้
เอา
เอา
แล้วคนสิลอยยังหน่อยก็ไปเที่ยวอีก
เที่ยวเสียร้อย
ก็จะไปสวรรค์มืออื่นน่ะก็ไปติ ก็ไปที่กระบุโต
ดูดีๆเด้อ
กับร้านโต
มา
ว่าอีน้อย
ขี่รถมา
อันนั้น
ว่าเสียบแขนปุงลงไปยังเห็นอันนี้
อันนั้นกับว่าออกมา
เต้นไปเหยียบร้อยเข้าไปนี่
เต็ม
ใส่สามสี่หมอง
สั่นอยู่
นะ
มันตัวเดียวนะ
เจ็บอยู่เลยนี่นะ
ตอดน้ำเอาน้ำเอา
โอ้เป็นไข่
เอ้า
มาได้จะเป็นข้อสีฮักเรา
ตอนเราอยู่สุรินทร์เฮาไปหาประเทศเนาะ ตกมาใส่คาเฮานี่ตอดเฮา
แขนเสียน้อยๆกระเด็นเข้าไป
อ้าวเนี่ยนี่บลิขอขับเลย
ขับรถก็ได้จะมันตกจังมาเอาห่อนจนอยากหายตัวเดียวนี่ก็ได้ความเจ็บนะ
อืม
เว้ยประเทศแม่คือบ่เอาให้พอมาจูดโลกมันอยู่ไส
ช่วยค่ะกันนะเขาว่าขี่รถกันยังถือแขนตอด
อีน้อยมันบ่ไปอีน้อย
เอาเที่ยวลูกเอาเที่ยว
บ่ร้อย น้อย
เลขสิออกขึ้นบ่อยากเอ้ยมื้อแลง
เจ้าไปจะกินของพี่นะ
เสีย
เอาไปแล้วเอาไปนอนน้ำเด้อสีไป
ฮะ แจ๊ก
ไปใช้ไม่จริง
ไปเที่ยวสบายน้ำเที่ยว
ไปนำ
นี่จะพาไปสาวโรงแรมลง
นอนก็บ่ได้นอน
สิไปนำ
นอนเลย
ยังแม่งขี้หมกขี้หน้าเต็ม
เอาไปแล้วก็นอน
อ๋อจะไปไปก็สิไปนอนบ่นี่
โอ๊ยกูได้เป็นบาไปนอนบ่ไปนอนไม่ใส่
เอาเอง
ตามนี้ก็พากันขึ้นไปแหละ ย่าง
อ้าว
เมื่อยกินเมื่อยย่างแล้วก็ว่าสอบอ
ไปน้ำที่เลยขนาดนั้นนะ
อยู่ที่ห้องหนาวเจ้ามัน
ไป
เอาบ้างยังก็ย่อชื่อไปยัง
อุ้มน้องซอยคอยเด้อ
นี่แต่นอนน่ะนะ
ไป
เสียบุซินนอนเฮือน
รถเขา
พัดมี
ตอนเขาลงมารถลงไปเจียวๆอะไรรถใหญ่
ดึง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 เอาบักหลาไปเสียวบักหลาไปเสียว
หลายๆรถใหญ่
เป็นใจสะอ่อนเขาเจ้า
ไหลไปอยู่ลูก
เราผัดบ่เป็นจังหวะ
ล่างก็ไปแซวแซว
นอน บักโน่จะตึงตะตึงตะดอกโน่อะ
เหียโทรศัพท์แม่
เขาเห็นหีบอะไรบอกอะไรน้อยก็จะเกิดครั้งเดียวอ่ะ ไม่ได้พอเกิดหีบ
เห็นอยู่ไปแล้ว
เอ้าไม่ใช่ที่เขาหน่อยนะลอย ที่เขาหน่อยมาสิเล่มใส่นี่
สามอันนะ
เออสามเสียนนะมันเบิดรถเขานะ ไม่เขาคนเมื่อนี้จะมาเลี้ยงมาเขาแต่ว่าเอาไปให้แม่ไม่นี่เกลือเป็ด
ปากกัดโม่ปากกัด
ไว้
นกเป็ด
โม่ปากกัดโม่ไอ
กองการถูก
อืม
โง่
มันอ้วน
ที่ต่างไว้
ฟังไป
ตอนนี้มันน้ำมนต์สองเถาไปนั่งยังลง
ลองลุกลอง
เอาเป็ดกับ ปลา นุปลานุ เอาเป็ดกับปลาซี
เอาไปบ่ได้บอกเอา
ไปนู่นหน่อย
เยอะเลย ประเทศภาษาชีนี่ มันไม่ต้องเรียนอยู่ได้แล้วก็ถอดเนาะ มันมีมา ที่ซอยใหญ่บ่ละบ่
โอ้ยบางกล้องบางเต็มดะ ขอโทษปะลุง
เอาไว้จำนี้ก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ไปลูก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องลงไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
หมุดไตนะ แมงมุมไตข้อนะ อีน้อย
เอา พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ไม่เต้นออกมา
ใส่เลยพี่น้องทางในเราสบายดีกันเหรอไปแล้วพี่น้อง
นี่
<laughs>